สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องสาวดอยสตอรี่อีกหนึ่งคลิปนะคะ มาวันนี้เราจะพามาดูอะไร มาเด้อ มาเด้อ ตามมาเลยค่ะ มาแล้วค่ะ วันนี้มาดูการทอผ้าแบบชนเผ่ากะเหรี่ยง มา อันนี้เขาเรียกว่าทอ อะไรเอ่ย ผ้าโพกหัว นะ อันนี้คือผ้าโพกหัว
nó khuya để mẹ khuya nó thi thì à ta thi à
ดูการใส่
bề vụ thi đâu bảo vụ
ผ้า โพกหัวนี่เขาจะใส่ตรงหัวตรงท้าย เขาทำหมายไว้ ไม่ใช่ลายอะไร
ขอดูไปขอดูไป
นี่
ờ nó
ผ้าโพกหัวสีขาว อันนี้จะใช้ในพิธี งานแต่ง
นี่ มาเบกอาอูที่แก่
พิธีงานแต่งเนาะ จะใช้ในพิธีสำคัญก็คือในงานแต่งมันจะเป็น
เขา จะมาท่าแฟชั่นไหม
อยู่ในหมวดหมู่ของเขาเรียกว่าอะไรขันหมาก <laughs> แต่ว่ายุคสมัยใหม่เปลี่ยนไป เดี๋ยวทุกอย่างก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
นี่เด็ดเลยที ที่ทีเดซาที
เพราะว่ามันเริ่มจะหายากขึ้นทุกทีทุกที จะได้ก็ต้องทอ ถ้าไม่ทอก็ต้องซื้อ ดู
Bê mẹ
จะตีลำดี
phải là chúng ta
น้องเบ้เลย
ดู ส่วนมากก็จะมีแต่รุ่นนี้แหละที่จะพากันทอ
น้องเบ้ละไม่เล็กอ่ะ
รุ่นใหม่ไม่ทอแล้ว
ใช่ไหม
ถ้าจำเป็นต้องใช้ซื้อเอา แต่เดี๋ยวนี้ถ้าไม่มีก็คือไม่ต้องเอาเลย มันเป็น ประเพณีจารีตของชนเผ่ากะเหรี่ยงนะคะ
mẹ nó có
ดู
อ่ะทิ้งข้าวอยู่นั่นเลย
นะ
แต่มีซาบอง
กำลังปรึกษากันอยู่
tác bom nó mẹ nó có
นะ
ไอ้นั่นโอซาบอง 要的，เขาคูเขาด
กำลังเถียงกันอยู่ นะ
เขาคูดโอ
ถูกไม่ถูก ถูกไม่ถูก
เบ้เบ้เขาคูหนังบองได้
béo béo béo
<laughs> กำลังเถียงกัน กำลังเถียงกันอยู่ว่าจะเอายังไง <laughs>
ไอ้น้องโอซาบอง要เขาคูดโอละบอง
เฮ้ย
được đấy
เนี่ย
được đấy
ที่ก็แพ้的ที่บอง要的
นี่
ทำไมเราอี
เนี่ย
เบ้เบ้เราที่โอลนที่ได้มีเกส
เครื่องประดับ ข
ซาบอง
องคนเฒ่าคนแก่
nó thì ăn ta có là bom
เละอีเนาะ
สมัยโบราณ
เนาะทะเลเบ้เบ้ปะเบ้
รุ่นนี้นะเห็นไหม ดอกมะลิเอามาหนีบผม
nó bé thì
เมื่อก่อนเนี่ย เครื่องประดับของชนเผ่าจะเป็น อย่างนี้จริงๆ
nó bé
มีแต่จะใช้ดอกไม้นานาชนิดกลิ่นหอมๆนะ ชอบเอามาเสียบใส่ผม
เบ้เอาเมนะบูได้บูเม ละ
nhà bố đây giờ má thà thà khí ngủ rồi ya
นี่
ที่กูโล
ผ้าเป็นผ้าโพก หัวนะ
mẹ thà là bố lo
ถ้าทุกคนเคยเห็นชา
ที่น้อย
bố nó
วไทยใหญ่เนาะ เห็นไหม ชาวไทยใหญ่ที่เขาจะชอบโพกหัว
nó
แบบนั้นแหละ ที่บ้านนี้เมื่อก่อนก็คนแก่ผู้ชายสมัยก่อนก็จะชอบโพกหัวกันแบบนั้น แล้วก็ใช้ผ้าอันนี้แหละเขาเรียกผ้าตอง ผ้าตองหรือผ้าโพกหัวแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วไม่มีใครโพกแล้ว
มีปะเลยที่ข้างในน้ำนี่ในเครื่องเนาะโอ้ได้เนาะข้างในเนาะ
แต่มันใช้อยู่ใน
นี่นะยูซีโอปะเรา เขาสั่งมาไว้นะคะ
อันนี้มันใช้เอาตอนนี้เหลือไว้แค่ใช้ในพิธีกรรม ในงานแต่ง แต่เอามาโพกหัวเล่นๆไม่มีใครโพกแล้วเพราะว่าคนเฒ่าคนแก่รุ่นนี้ไปหมดแล้ว รุ่นใหม่เขาก็ใส่หมวกกัน <laughs> สมัยก่อนมันคงจะไม่มีหมวกนั่นเลยเนาะ เขาก็เลยต้องหาอะไรมาโพกหัวกันร้อนแต่ว่าตอนเนี้ยมันมีหมวกใช้หมวกกันแล้ว ดู นี่
แม่ที่เขาฮะก็ยัง
อันนี้เขาจะไม่แกะลายไม่อะไรนะเพียงแต่ว่าเขา ยกไม้เอาจาก นี้ เขาก็มี วิธีที่จะทำเอานั่นแหละดู ก็ไม่รู้จะบรรยายยังไงแล้วนี่ ดูไปเรื่อยๆ
แต่ไม่ซีเบท่าเนี่ยกูเบท่าเนี่ยง่ายถึง แต่ข้าต้องข้าตะนี่
เก็บคลิปไว้ให้ดู
เนาะไม่ทำอะไรอยู่
นี่ส่วนนี้เป็นลาย
บอกชาวสิเลยนะจอยอยู่
ดูตรงนี้แล้วก็มาดูลายเสื้อของเขานะนี่
ไปลองสิก็เลย
อันนี้ลายเสื้อที่แกะ
มาเบท่าชาได้ใช่ไหม
เป็นแกะเอามาจากลายของคนอื่นมาประยุกต์ใส่ลงในเสื้อนี่
มาเบท่าชาได้
นี่ก็ตัวเบี้ยเลย
อันนี้ ลายของใครเอ่ย <laughs> น่าจะจำกันได้อยู่เขาก็แกะเอาจาก
เบเนี่ยยังไงเนาะเบ
ลายผ้าคนอื่นนั่นแหละเอามาประยุกต์ใช้
เบท่าละเบ
กับเสื้อผ้าของตัวเองเนาะ จะมีลาย
เฮ้ยเดี๋ยวบอกชาโอ้
แบบนี้
เบมันเนาะเบ
นี่ เห็นไหมลายแบบนี้ เขาก็แกะเอาลายของคนอื่นนั่นแหละมาประยุกต์ใช้กับลายเสื้อผ้าของตัวเองเนาะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ เอาแต่พอดีพองามพอดีว่านั่งทอผ้าไม่ไหวหลังขดหลังแข็งออกมายืดเส้นยืดสาย ก็เลยหา ถ่ายคลิปก่อน ดูกล้วยของฉัน สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุก Subscribe ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่องสาวดอยสตอรี่เสมอ อยู่ดีมีสุขทุกท่านทุกคนค่ะสิ้นเสมอแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย